สวัสดีค่ะ อ้อย Vanida Quilt นะคะ วันนี้นำเสนอวิธีการทำกระเป๋าโดยใช้แบบสำเร็จแบบที่สอง จะเป็นทรงตรงเช่นเดียวกับแบบที่หนึ่ง ต่างกันที่การเย็บก้นกระเป๋า ส่วนการทำซอกใส่ของและช่องซิปก็จะเหมือนแบบที่หนึ่ง แต่จะเพิ่มเติมคือการทำสาบซิปติดปากกระเป๋า การทำผ้าปิดหัวท้ายของซิป การเย็บกุ๊นปากกระเป๋า และเย็บสายผ้าประกบเป็นที่จับของกระเป๋า เรามาชมกันเลยนะคะ เนื่องจากบล็อกที่เรามีอยู่นะคะ ที่จะมาทำผ้าชิ้นหน้า ขนาดไม่พอกับความกว้างที่เราต้องการ จึงต่อผ้าออกไปทั้งสองข้าง ผ้าชิ้นนอกจะใช้บุด้วยใย ซึ่งจะตัดให้ใหญ่กว่าผ้าตัวที่เราใช้จริงนะคะ และจากนั้นเราจะนำไปเดิน free motion หรือเพื่อนๆจะทำ quilt ด้วยมือก็แล้วแต่สะดวกนะคะชิ้นซับในพอเรารีดติดผ้ากาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำช่องใส่ซิป ช่องซิปที่เราจะทำแนะนำไว้ในกระเป๋าแบบที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆลองตามดูในวิธีทำกระเป๋าจาก pattern สำเร็จรูปแบบที่หนึ่งนะคะ และอีกด้านหนึ่งของชิ้นซับในเราก็จะทำซอกกระเป๋า เพื่อนๆลองตามดูวิธีทำซอกกระเป๋าติดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในกระเป๋าแบบที่หนึ่งค่ะ ทำ free motion เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พับทบครึ่งของกระเป๋านะคะ และตีเส้นกึ่งกลางของกระเป๋าไว้โดยการพับหาจุดกึ่งกลางค่ะ ส่วนด้านขอบของอีกด้านหนึ่งดูให้ตรงกันก่อนนะคะ และนำ pattern มาวางทางด้านกึ่งกลาง แบบนี้จะเป็นแบบที่เราวัดและจับก้นกระเป๋าเป็นมุมฉากนะคะ ให้เราวาง mark ไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตีเส้น หันมาวางอีกด้านหนึ่ง ทำในทำนองเดียวกันค่ะ และตัดริมออกนะคะ ให้เหลือ หนึ่งส่วนสี่ นิ้วหรือ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ โดยใช้โรตารี่คัตเตอร์ และถ้าเผื่อว่าเรากลัวว่าจะเย็บตะเข็บไม่ได้ เพราะจะต้องเย็บตะเข็บจากด้านหลัง ก็อาจจะไปวาดเส้นด้านหลังไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากที่เราตัดแล้ว เพื่อจะให้เห็นรอยตะเข็บค่ะ ตัดออกมาแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ ก้นกระเป๋าจะเว้าเป็นแบบนี้ และประกบเพื่อไปเย็บด้านผิดค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บตะเข็บสองข้างอย่างนี้นะคะ เย็บตะเข็บสองข้างนะคะ และมาจับด้านก้นกระเป๋า โดยที่มาร์กตำแหน่งไว้ก่อนนะคะ จุดกึ่งกลาง และพับจุดกึ่งกลาง ให้จุดกึ่งกลางตรงนี้ตรงกัน และนำไปเย็บจะออกมาได้ตามลักษณะแบบนี้นะคะ เย็บก้นกระเป๋าทั้งสองข้างแล้วนะคะ มากลับตะเข็บค่ะ กลับตะเข็บออกมาด้านนี้ โดยใช้ไม้ช่วยดันตะเข็บนะคะ ตัวกระเป๋าด้านนอกเสร็จแล้ว เราจะทำซอกซิป รายละเอียดวิธีการทำดูจากคลิปเดิมได้นะคะ ใช้ซิป ที่เป็นฟันกระดูก เพราะซิปฟันกระดูกเราสามารถที่จะเลือกสีได้ให้เข้ากับสีผ้าเราได้ ซับในอีกด้านหนึ่งเราจะใส่ช่องสำหรับใส่ของนะคะ ซึ่งวิธีการทำช่องที่ใส่ของ ดูในในกระเป๋าแบบที่หนึ่งได้นะคะ ตรงนี้เราจะใช้ที่จับตะเข็บ และเดี๋ยวเรานำไปรีดและพับกึ่งกลางค่ะ พอพับกึ่งกลางแล้วเราก็จะนำมา วางกับอีกชิ้นซับในอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งวางกึ่งกลาง แต่ว่าจะขอเพิ่มเติมในรายละเอียดนิดนึงว่าเราจะทำห่วงคอหมาเอาไว้เพื่อจะแขวนกุญแจ วิธีการก็คือ ตัดผ้า สามเซนคูณด้วยหกเซนนะคะ แล้วก็พับกึ่งกลาง แล้วก็ พับ ริมเข้าหากันทั้งสองด้านลักษณะนี้ นี่ค่ะ แล้วเราจะนำไปเย็บ พอเย็บเสร็จแล้วตรงนี้จะนำมาคล้อง เพื่อจะนำมา สอด ไว้ตรงช่วงไหนก็แล้วแต่นะคะ อาจจะอาจจะสอดไว้ช่วงนี้ เพราะเวลาพอห้อยเราสามารถที่จะ คล้องเพื่อจะใส่พวงกุญแจ อาจจะวางไว้ตำแหน่งนี้ แล้วก็เอาไว้เย็บพร้อมไปกับตะเข็บด้านข้างของซับในก็ได้ค่ะ เย็บแขวนห่วงคอหมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราเย็บกดลงไปตามนี้เลยค่ะ เป็นช่องแบบนี้ ตรงนี้เราตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำช่องกระเป๋ากว้าง อาจจะแบ่งซอกเอาไว้ใส่ของ อย่างเช่นใส่ปากกา เราจะนำ Pattern มาวาด โดยตีเส้นกึ่งกลางของชิ้นซับในนะคะ และก็เส้นที่เป็นก้นกระเป๋า และเราจะนำ Pattern วาง กึ่งกลางแบบนี้นะคะ และ mark จุดไว้อย่างนี้ค่ะ ขีดเส้น ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะ และกลัดเข็มหมุดให้ตรงกันให้ตำแหน่งตรงกัน เพื่อจะเย็บก้นกระเป๋า เสร็จแล้วมาเย็บด้านข้าง และจึงจับเย็บเหมือนเย็บตัวกระเป๋าด้านหน้านะคะ เราตีเส้นด้านข้างเอาไว้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า กระเป๋าของเรามีซับในและมีผ้ากาว ที่รีดอัดเข้าไปในนี้ แนะนำเพื่อนๆให้เย็บข้าง เวลาเย็บจริงให้ห่างจากตะเข็บประมาณ ศูนย์จุดสาม นะคะ หรือว่า สาม มิลค่ะ และเย็บก้นกระเป๋าลักษณะนี้ค่ะ สวมเข้าไปด้านผิดกับด้านผิดนะคะ และเนาไว้ก่อนนะคะ วิธีการทำสาบซิปนะคะ ตัดตามขนาดที่กำหนดนะคะ สาบซิป และ เรา ผ้าชิ้นนอกนะคะ รีดผ้ากาวติดลงไป พับริมทั้งสองข้าง กรีดตะเข็บไว้ ส่วน ด้านที่เป็นซับในก็พับ พับริมให้เท่ากัน แล้วก็กรีดหรือจะรีดไว้ก็ได้ค่ะ และเดี๋ยวเรานำมาเย็บติดกับซิป วิธีการเย็บติดซิป เราจะวางด้านที่เป็นซับใน ชิ้นซับในลงไปก่อนนะคะ ชิ้นซับในอยู่ด้านล่าง ให้ขอบพอดีกับขอบซิป โดยพับกึ่งกลางผ้าและ ซิปก็พับกึ่งกลางซิปให้กึ่งกลางตรงกัน ด้านที่เป็นซับในหันขึ้นนะคะ ด้านหันด้านถูกขึ้น แล้วก็วางซิปลงไป ซิปด้านนี้เป็นด้านถูกค่ะ วางชิ้นที่เป็นสาบซิปด้านบนลงไป ให้จุดกึ่งกลางตรงกัน และใช้ตีนผีสำหรับติดซิปนะคะ เย็บริมแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ ลักษณะนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน พอเราเย็บสาบซิปสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำมาเย็บกดค่ะ ตรงนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เราก็จะได้ซิป ทีนี้นำผ้ามาติดเพื่อจะปิดตรงหัวกับก้นซิปตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามด้วย และวิธีการให้เราตัดผ้านะคะ ประมาณสองนิ้ว คูณด้วยสองนิ้วครึ่ง และพับทบอย่างนี้นะคะ และก็นำมาวัดและวาด ให้พอดีกับเส้นความกว้างของซิปนะคะ แล้วตีเส้นเผื่อนิดเดียวค่ะ เผื่อให้แบบไม่ไม่ให้ซิปย่น และเราเย็บตะเข็บอย่างนี้ หันออกมากึ่งกลางแบบนี้ค่ะ เวลาสอดเข้านะคะ จะสอดด้านที่มีตะเข็บไว้ข้างใต้ค่ะ ด้านที่มีตะเข็บอย่างนี้นะคะ ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวเราเย็บอย่างนี้นะคะ สมมุติเราเย็บเสร็จแล้วอย่างนี้ เราจะจับดึงกลับมาค่ะ จับตรงนี้ดึงกลับมานะคะ ดึงกลับมาแล้วก็ดึงตรงนี้ให้เปิดขึ้น พอดึงดึงกลับมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ดึงกลับมาอย่างนี้ และเส้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และให้เราพับเก็บเข้าไป ตรงนี้ หรือจะสอยปิดก็ได้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ พอเราทำเสร็จเราจะนำมาวัดนะคะ พับกึ่งกลาง พับหากึ่งกลาง แล้วขีดเส้นไว้ เราใช้สีขาว ดินสอนี้จะลบได้ ซึ่งกระเป๋าตัวกระเป๋าพอเราซ้อนแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะไม่ให้ยากและไม่ให้โดน ไม่ให้โดนเข็มหมุด แนะนำให้นำเข็มกลัดกลัดเอาไว้อย่างนี้นะคะ กลัดกึ่งกลาง แล้วตรงนี้ก็กัดกึ่งกลาง แล้วก็กัดตรงตะเข็บตรงนี้ และเกลี่ยให้รอบ ไม่ให้ย่น จะจับให้พอดีกันที่เหลือตรงนี้ เราสอดเข้าไว้ข้างในอยู่แล้ว เนาเพิ่มอีกนิดหน่อย จับกึ่งกลางกับกึ่งกลางให้พอดีกันนะคะ เราจะเย็บริมริมให้รอบหรือจะเนาไว้อีกครั้งหนึ่ง กระเป๋าใบนี้ใช้สายผ้านะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสายสปันนะคะ ขนาดของสายคือกว้างนิ้วหนึ่งสี่ค่ะ คือหนึ่งนิ้วเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ หรือว่าประมาณสามเซนค่ะ ตัดความยาวห้าสิบเซนนะคะ และวัดกึ่งกลาง วัดกึ่งกลาง และเย็บจับ จับริมของขอบผ้าขอบสายเนี่ย เย็บกดลงไปธรรมดาเลยนะคะ ใช้ด้ายสีเดียวกัน ก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ผ้าปากกระเป๋าของเรานะคะ หลังจากที่เรานำสาบซิปไปเนาติดไว้แล้ว อาจจะเย็บกดไว้ริมริมนิดหน่อยก็ได้นะคะ และสายผ้าที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ เราก็จะนำมาติดไว้ลักษณะนี้ค่ะ ตำแหน่งที่จะติดนะคะ เราก็จะใช้ pattern pattern สำเร็จของเราค่ะ จะบอกตำแหน่งเอาไว้ จะมีตำแหน่งเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าจะให้เห็นชัดๆนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีบอกตำแหน่งเอาไว้แล้วค่ะ ด้านนี้เราก็วาด mark ไว้ หันมาอีกข้างหนึ่ง กัดไว้แล้ว และให้เราเย็บริมนิดหน่อยนะคะ เย็บกดเอาไว้ก่อน ทีนี้เราจะกุ้นรอบนี้เลยนะคะ ใช้ผ้ากุ้นกว้างขนาดสี่เซนค่ะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำผ้ากุ้นเกาะไปรอบๆนะคะ และจะไปจะหุ้มไปพร้อมกัน และเดี๋ยวเราพอเรากัดและนาวไปรอบๆนี้แล้ว เย็บกุ้นมารอบๆนะคะ พอมาชนกันแบบนี้ให้พับ ให้พับจุดที่ชนกันไว้แบบนี้นะคะ และตลบไป จะใช้เย็บมือก็สะดวกกว่านะคะ และจะเย็บทับตรงนี้ไปให้เสร็จอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นถึงจะตลบเพื่อจะมาสอยค่ะ เพื่อจะมาจับสอยนะคะ แล้วก็พับริมค่ะ พับริมไป ทำแบบนี้ ไปรอบๆ จากนั้นจึงสอย สอยกุ้นอีกทีหนึ่ง ก็จะเสร็จค่ะ อาจจะเห็นว่าทำไมเราต้องใช้ซิปยาว เนื่องจากว่ากระเป๋าตรงนี้มี มีขอบกระเป๋าด้านนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงตรงขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างกระเป๋า ถ้าเราใช้ซิปสั้น แค่นี้ เวลาเราลูดเปิด เราจะเปิดลำบากค่ะ เราจะได้ช่องนิดเดียวเพื่อจะ เพื่อจะเวลาใส่ของนะคะ แต่ถ้า เป็นแบบ ถ้าเราใช้ซิปยาวเผื่อออกไปอย่างนี้ ซิปตัวนี้จะเป็น จะกาง เวลาเราลูดออกไป จะกางออกไปลักษณะนี้ เราสามารถที่จะใช้งานได้ ตามความกว้างของกระเป๋าลักษณะนี้เลยค่ะ สอยกุ้นขอบกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนสายกระเป๋าเนื่องจากว่าเราสอดเข้าไปตรงข้างด้านนอกตรงนี้ เพราะฉะนั้นสายจะห้อยลงมาด้านด้านนอก ให้เราตลบขึ้นอย่างนี้ แล้วก็สอยติดกับขอบกุ้นนี่นะคะ ทุกด้านเลย ชมขั้นตอนการทำกระเป๋าแบบง่ายๆมาเสร็จแล้วนะคะ โดยเพิ่มในรายละเอียดที่แตกต่างกันจากแบบที่หนึ่ง สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการทำกระเป๋ารูปแบบต่างๆได้อีกมากมาย ซึ่งพยายามที่จะเพิ่มเทคนิคต่างๆไปเรื่อยๆ เพื่อความเข้าใจที่ง่าย